คุณผู้ชมครับแค่เห็นหน้าปกเราจะรู้ทำไม ผมจะมาตั้งตัวนี้มาทดสอบการต่อสู้จาก SCP 682 จาก 096 คลิปนี้ไม่ตัดต่อเสียเวลาทำหากิน เป็นอันนี้มันกรงขัง 096 นี่นะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะดูมันดู
ซึ่งสงครามนี้มันตรงขัง SCP 096 ชัดๆเลยนะครับ อะไรเนี่ย โอ้ยคุณต้มตัวครับ เอาเลยนะเขาเอาเลยครับผมนะ เพื่อจะมาทดสอบจาก SCP 096 นะครับ SCP 682 เขาปิดเอาไว้เพราะว่ามาให้ 096 คุณ
ไอ้น้ำเป็นทำปลั๊กไฟอีกด้วย
โอ้โห
จักไอ้วุ่นวายแต่กับปลั๊กไฟ
ใช่ ใช่อยู่บ้านมึงกูเรื่องลูก
เนี่ย
คุณก็ยังมวยอยู่
ไอ้ก้ามันอยู่ตรงนี้มึงก็บ้าหลาย
มึงไปต่อเลยฮะไม่ต้องสนใจ ผมพูดว่า SCP 096 อ่ะ เอาหน้าต่างปิดอ่ะทำไมเขาปิดหน้าต่างไม่ให้หนู กลัวว่ามันอ่ะอาละวาดเนี่ยคุ้มข้าง เป็นไง096 682 โนไปสองรู้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นคือ SCP 096 อะไรเนี่ย คุ้มข้างละ นี่เสียงก๊อกกีฬา What the Oh my god โดนแรงไปใน096นะยังไงคุณก็เราจะนิวผมไม่ทันหรอก เอาลองชิมดู ออกมาได้เว้ย096ประเทศวะ ต่อไปอะไรวะเนี่ยอุ้ยไม่ตาย หอถูกเบียร์ หอมองหน้าหน่อร่วงเหรอ เอา สายกายเนี่ย ทำไมรวดเร็วแค่นี้วะเนี่ยปกติมันต้องรวดเร็ว ต้องตายเอลใช่ไหมเนี่ย ใช่ คือ096เนี่ยผมสงสารมากเลยฮะแค่พื้นหนังก็รู้ว่าผมชอบ SCP ตัวไหนนะ แต่พอผมจะไปทำเพิ่มไหมเนี่ยไม่ทำหรอกเสียเวลาทำหากิน ใครชอบกดไลค์ด้วยนะคลิปนี้นะ ขอสัก2ไลค์นะก็3ไลค์4ไลค์6ไลค์นะ ใครมาแล้วคือเมนูได้เลยนะก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็ แค่เห็นหน้าปกก็รู้ว่าจะเอาตัวไหนปะทะกัน ระหว่างจาก SCP 096 SCP 682ผมว่านะ SCP 682ต้องมีสายพันธุ์เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ไงต้องมีสายพันธุ์นะ สายพันธุ์นั้นเอาว่าเขาเรียกว่าสายพันธุ์นั้นแบบเอาว่า สายพันธุ์หายไปเลยนะคือไม่มีสายพันธุ์ไหนเลยแล้วนะ จะมี SCP 682เนี่ยรอดคนเดียวนะใส่สายพันธุ์ด้วย เอ้ย มองหน้าแล้วร่วงเหรอ ดูหน้าสิเหมือนภูมิใจอ่ะ โอ้โห เก่งนะ มนุษย์ธรรมดาเลยแบบโอ้โหฉีก โหวิ่งตามไม่เอาด้วยนะ ถ้าวิ่งสีหนังหา เอาคืนเลย เฮ้ยรถข้าขานางโหด ตายไหมเนี่ยไม่ตายมั้งอมตะ24 ชั่วโมงเขาบอกว่าอีก24 ชั่วโมง ไหนโนซิ SCP 682เป็นยังไง โอ้ my god ตายเหรอวันเนี้ย เอาไม่ตาย มันคืออะไรมันเนี่ยเส้นเหรอ ไม่ได้ว่ามันโอออกมาเลยอะ โอแคนใน096วะ ตาแรงโกรธแล้วเหรอวะเนี่ย อ๋อความสามารถนี่ว่า โอ้ยเอาออกแต่ว่าจิตใจมันเป็นมนุษย์วะ มันออกได้ไงวะเนี่ยโอ้ยถูกจับ เฮ้ยเดินของขาได้เหรอวะเนี่ย ยายเคเท่ว่ะแต่ว่ามันถนัด เดินสี่ขานะเพราะว่ามันไม่เดินสองขานะ มันแบบจากใจอะที่แบบทรมาน096อะ ไม่สงสารนี่วะ อ๋อโดนแดกเขาโดนบีบ โดนลอกหนังฉีกหนังที่ผมบอก หุย กระลูกหรือแกกระลูกวะเนี่ย กดมาจาก SCP 09 เอ้ยไม่ใช่ กดมาจาก SCP 682ตอนมาชาไม่มีมันจะ SCP 682เท่านั้นเองนะ อ๋อปิดหน้า ไม่มีร่างกายนะ ไม่ทำอะไร แค่นี้เหรอวะเนี่ย เออว่ะแค่นี้จริงวะเฮ้ SCP 682เนี่ยมันจะสงสาร096นะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไป <laughs> อันนี้ผมไปหนูนะก็ ถ้าเกิดใครผมทำคลิป SCP นะก็ คือผมแนะนำนะฮะ คลิปนี้อ่ะโหลดเด็กแน่นอนเพราะว่าผมไปทำหน้าปกมาใหม่แล้วไหม ก็คือผมทำหน้าปกใหม่แล้วก็พื้นหลังมาใหม่นะ มี SCP 106 กับ SCP 096 นะ แต่ตัวนี้ผมชอบนะ เออ 682 ก็เหมือนกันแต่ว่าไม่เอา SCP 682 นะ ขี้เกียจเอาขึ้นมา คุณฟังผมนะ ผมขี้เกียจ คือขี้เกียจมากๆครับผมนะ มันตัวใหญ่ไง ต้องใช้พื้นที่เยอะกว่าปะ นะ ก็กดไลค์กดแชร์ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเป็นของผม เฮ้ย เดี๋ยวละ ก่อนที่จะไปกดติดตามนะ ก็ก่อนที่ดูคลิปนี้จบอะ ไปดูไอ้นี่ไหม <coughs> นี่ฮะ ตอนจบมี bad ending ฮะ SCP 049 จาก SCP 173 จาก SCP 096 เต้น <coughs> ดูท่า 096 สิ โคตรฮา 096 ทำไมมันแบบไม่มีแรง โอเค ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งนะ ก็กดไปได้ อันนี้เอาจริง บาย